อืมไปดิ
โอ้ยซึมบ้าปะเนี่ย
อืมซึมบ้า
โอ้ยซึมบ้า เอาดิไหลไหลเรื่อยๆเลยซึมบ้า
อือ โหโคตรฉาบจังหวะนี้
โคตรเฉียบ
ฟรีเปล่า
สวัสดีครับพวกพวกเราสองคนเช่นเคยกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอาแปะอีกแล้วนะ
แปะเหมือนเคยอ่ะ
เช่นเคยอะนะ
เออเช่นเคยอ่ะ เคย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 อ่ะ
วันนี้เราเอาตังมาเท่าไหร่ห้าร้อย
ก็ ซื้อฟีเจอร์เลย
ไปหกบาท
จัดไป เอาเท่าไหร่ดี
เอาไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน
เทสเหรอ
เทส
ดูความน่าจะเป็นฮะ หนึ่งในล้านมาเราอ่ะ
หนึ่งในล้าน ไป
อยากได้ยี่คูณยี่อ่ะเป็นไปได้ปะ
เอายี่คุณยี่เหรอ เป็นไปได้ที่มึงยังไม่ได้ไม่ได้กดอ่ะไม่ได้เล่นกับมัน
เหรอ
เป็นไปได้ที่มันจะแดกตังค์มึงอ่ะ
เกมมันใจร้ายเหลือเกินอ่ะ
เออ อีกทีไปอีกทีไป ติดลมมาแบบทีเผลออ่ะ
เสี่ยงสัสสัส
เอาอีกวะอ๋อไม่เอาแล้ว
พูดเองก็ตอบเองด้วย
เออ
มีในใจอยู่แล้วอะถามเราทำไมอะ ดอกแรกก็มาดอกแรกก็ได้
แปะแจกตังค์อ่ะ
ของดีครับเพื่อนๆคือแปะนี่ฟีเจอร์มันดีเนาะถ้าพูดถึงถ้าแบบว่าถ้าเกิดได้เล่นอะ
อืม ถ้าได้เล่นนะฟีเจอร์มันดี
ถ้าได้เล่นแล้วก็คูณเยอะๆนะ
อืมฟีเจอร์มันดีแต่ถ้าแบบว่าโลภมากก็
ลาภหายครับ
เรียบร้อยครับนะนะครับเพื่อนๆ เราบริหารความเสี่ยงกันเอาเอง
อืมพยายาม เล่นที่ตัวเองรับความเสี่ยงได้นะ อย่าเอาเงินอนาคตมาใช้นะเพื่อนๆมันไม่ดีนะ
เอาหน่อยเว้ยแปะเว้ย แปะเว้ยหน่อยเว้ย
นี่แปะไม่แปะเบาๆเนี่ยแปะคูณตั้งสิบแปดทำไมเบาจัง
เอ๊ะได้อยู่ สุดท้ายขอเบิ่มเบิ่มหน่อย
อืมไม่ไม่ไม่แบบไม่ต่อเนื่องเลยนะ
เบิ่มเบิ่มคือลือขอหน่อย
ขอเบิ่มอีกแล้วเหรอ
เออ
ขอแบบซึมใหญ่อะซึมอะขอแบบซึมอะ
ซึมอ่ะ ซึมอ่ะดูดิซึมอ่ะไอ้สัตว์
เออ ซึมเลยครับซึมเลยครับโอ้โห
ซึมเลยอะครับผม ไปเพิ่มเบ็ดต่อฟิวเจอร์
ใจมันถึงจริง
อืม มันยังได้น้อยอยู่อ่ะ ก็จัดให้มันหน่อยดิใช่ป่ะ
เหมือนเดิม เป็นยังโอ้โห เสียวแท้
เดี๋ยวคักอ่ะ
เสียวคักเหรอ
คืออะไร
คนคักได้ปะ
<laughs> คืออะไร
คนคักได้ไหมคนคัก
อืม เอาอีกไหม
เอาอีกเหรอ
โอ้ยพอเสียวว่ะพอเหอะ
พอเหอะ <laughs> ต่างคนต่างรู้ มองตาก็รู้แล้ว
เออเสียวเดี๋ยวอดเล่น ขอซึมๆนะ
ขอซึมซึมอ่ะขอซึมซึม
โอ้ไม่ เฮ้ยสองร้อยสิบนะ
ขอซึมบ้าได้ปะ
ซึมบ้า
เออ
ซัมบ้าเปล่าเนี่ยซึมบ้า
พูดไปเรื่อย เฮ้ยดอกนี้ดีอยู่ดอกนี้ดีอยู่
เฮ้ยประทัดประทัดโอ้ยนึกว่าเยอะ
ปึ๊บ
เฮ้ยได้อยู่
อืมไปดิ
โอ้ยซึมบ้าเนี่ย
อืมซึมบ้า
โอ้ยซึมบ้า เอาดิไหลไหลเรื่อยๆเลยซึมบ้า
โอ้โคตรฉาบจังหวะนี้
โคตรเฉียบ
ฟรีเปล่า อื้อหือ หยอกหยอกตลอด
เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยพันหกแล้วนะ โอ้ยเหลืออีกหมุนหกฮักนะ
จะให้ไหมเนี่ย
ขอซึมหน่อยขอซึมหน่อย
ขออีกสักซึมนึงเนี่ย
ขอเป้งเป้งหน่อย
ขอเป็นเป้งเลยอะ
เออ
ขอขอแบบติดเป้งเลยได้ปะ
ติดเป้งเลยไอสัตว์ไม่ใช่หมา ขอติดเป้งหน่อยครับ
แปะมันเหยาเหยาบ่อยเกินนะช่วงเนี้ย
เออ อย่ายาวบ่อยดิแป๊ะ
เหยาเหยาเหยาหยืออะ
โอเค ก็กำไรเยอะนะเนี่ย
พอพอใจยัง
พอใจแล้วพอ
พอใจแล้วมีตังกินข้าวแล้วเพื่อนๆ
เออ ก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย